สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Exam23 นะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Dead Island ครับ วันนี้มีผู้ร่วม Co-op หนึ่งคนนะครับ คุณสตังค์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมวันนี้ก็มีสตังค์นะครับ มาร่วมหากันในภารกิจนี้นะฮะ ก็แหลกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าถ่ายแฟลชไปด้วย โอเคนะฮะเราก็ไปกันต่อเลย
ครับ เอา
เดี๋ยวกันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อ โอเคขึ้นผิดทางขึ้นผิดทาง
โอเคผมแม่งอย่างแหลกอะจริงๆว่าถ่ายแฟลชแล้วแบบว่า
เหรอ เออ จอด
รู้สึกถึงความแหลกเลยให้ตาสิแบบจากเมื่อกี้ลื่นๆนะ โอ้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 แหลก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 
โอ้โอ้ โอ้ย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 ใจเย็นครับใจเย็น
สตางค์ฝากปกป้องผมจากซอมบี้ด้วย
ครับ
ผมจะไปปรับจอแป๊บนึง
จัดให้ครับ
แกมมาไม่ใช่แกมมา option
ซอมบี้บ้าไอ้ซอมบี้บ้า
วิดีโอ
อืมลง
texture
ลงลงไปบวกลงไปบวก
เอา texture ต่ำกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้ผมปรับจอไม่ได้ไม่ระหว่างเล่นเกมปรับจอไม่ได้
เฮ้ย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 
ช่างมันช่างผมแม่ง นะฮะ
อ๋อระหว่างเล่นเกมปรับจอไม่ได้ใช่เลยเสีย
ถูกต้องถูกต้องอ้าว
เกมเสียอย่างหนึ่ง
เดี๋ยว นะเราต้องไปที่
นี่ เฮ้ยเฮ้ยคุณ
ครับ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 ไปแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้วเอาออกจากรถไปเหรอ
รอผมด้วย ไม่ ไม่รอผมด้วย
เราก็เอาไหวเปล่าเออไม่ตอนแรกนึกอยู่นึกว่าอยู่ข้างในเราก็ขับออกมานี่
โอ้ ปิวเลย ปิวเลย
เออมานี่เร็ว
โอ้ โอ้ คุณโอ้โห
แม่เราก็นึกว่าอยู่บนรถเราก็ออกรถเลยปะโถเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เอาไป
โอ้โหออกรถเลยเหรอ
เดี๋ยวเราเดินไปก็ได้นะตรงนี้ใกล้ๆแต่ว่าเราไม่เดินเรามีรถเราต้องขับไปใช่ไหม
อ่า ใช่เราต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ครับ
ออกเดินทาง ครับอะไรที่แบบ นะเราไม่ต้องเหนื่อยเราก็เลือกเอา
ใช่
แต่แหลกจริงๆอะขับรถนี่ครับเป็นคตินะครับเราไม่ควรขับรถระหว่างแหลกนะฮะ
ใช่
อันตราย
ไม่งั้นมันจะเกิดโอ้
นี่ไงขับรถระหว่างแหลกเป็นเงี้ยนะฮะ
นะไปแล้วแหลก
กระตุกหัวโยกเลย <laughs> ได้เลยอ่ะ
ชาวล็อกชาวล็อก
ไป โอเค
ขับไปเดี๋ยวผมบอกทางให้แล้วกัน
ทางแม่งไม่ตรงกับผมเลย
ระวังรถข้างหน้าครับ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยโอเคครับแล้วก็ผ่านไปแล้ว
เป็นเนนะเป็น มี navigator อยู่ข้างๆไม่กลัวนี่เสย
โอ้โหใช่แล้วครับโอ้ยระวังระวัง
น่าอุ้ยดันหลบเอ๊ะทางลัดทางลัดทางลัดโอ้
โอ้ เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย
ทางลัดเดี๋ยวก่อนสิ ปกติไปได้ดิเราเลี้ยวผิดไปนิดนึงงั้นนี่ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่เราต้องไปเช็คล้อก่อนไหมครับ <laughs> นี่ล้อนี่ล้อเราจะยัง
อะไรนะครับ
โอเคอยู่ไหมเนี่ย
ให้ผมว่าผมลืมอะไร
อ่ะลืมอะไรเหรอ
มันต้องไปเข้าหน้าโรงแรมทางเมื่อกี้
อ๋อใช่เลยเราขับเลยมานี่
เราเลยโรงแรมมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับไปได้ แต่เรามีรถเรื่องระยะทางกลายเป็นเรื่องขี้ประสิวไปเลย
ได้แล้ว
ขี้ประสิวเว้ยเออเอาชน
โอ้ โอ้นี่คุณจะชนซอมบี้หรือว่าคุณจะชนรั้วเนี่ย
พอ ชนซอมบี้ฮะ เอาหน่ะแถมมาโอเค
ชนรั้ว โอเคบวกเลยบวกเลยชนไปปั๊มปั๊ม
ตับ ตับ
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหใจเย็นครับใจเย็น
รู้สึกเราโดนล้อมแล้วล่ะครับเราต้องรีบ
โดนล้อมมาเราโดนล้อม
เราต้องขยับรถเรื่อยๆนะฮะแท็กติกการไม่ให้โดน
แล้ว
แดกตายนะฮะ
โอ้ ใช่โอ้ลงลง ลงลงไหม
ลงเลยเหรอ
ไม่รู้อะ
แล้วกูถอยขึ้นไหนเนี่ย
<laughs>
กูทำอะไรลงไปเนี่ยเดี๋ยวกูดูก่อนเนี่ย
ไอ้อะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้
ให้เขาจอดรถยังไงเนี่ยฮะอะไรเนี่ย
เออเนี่ยจอดขวางทางเลยโอ้โหไม่ได้
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
นี่ เราเป็นเจ้าหน้าที่
ครับผมเรา
FBI ที่เราต้องให้ใบสั่งเขาก่อน เดี๋ยวคุณระวัง
อุ้ยอุ้ยนี่ FBI มันลุมผมแล้วเนี่ย
ระวังครับ นี่คือเจ้าหน้าที่ FBI ขอเปลี่ยนอาวุธก่อนอาวุธ
เดี๋ยวครับ
เฮ้ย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 โอ้
ระวังระวังระวังข้างหลังระวังซะงั้นอ่ะ
ระวังระวังระวังหรือระวังเอาพูดไม่ถูกแล้ว
ระวังข้างหลัง กลายเป็นระวังไปเลยอ้าวโอเค110
อืมตาย
เมตรนะฮะว่าเดินเมื่อกี้ยังจะเร็วกว่าอีกไหม
นั่นดิ
โดดแม่งเลยนี่นะ
โอ้โหกระทืบ
เฉาะครับลุมเฉาะ
จัดจัด จัดจัด
เรียบร้อย
โอเค
ไป
พักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยโอเค
แต่มีหน้าหมดนะฮะเราต้อง
เก็บเก็บ เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง
มา
นี่เสียงมันมาตรงนี้อ่ะ เก็บก่อนเก็บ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 
โด เอา
มามันมา
นี่แน่ล้มดีมาก
ไปเตะ เตะครับเตะ
ล้มแล้วเสร็จเลยนะฮะจากเกมซอมบี้หลอนๆแม่งกลายเป็นเกมสนุกไปเลยอะ
ล้ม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  ยับรัวยับรัวยับรัว
เป็นเกมตลกไปเลยอะจริงๆพอเล่น2คนขึ้นไปมันเลยนะฮะ
อ่า
เอาล่ะผมต้องเปลี่ยน
จากเกม กันตายครับ
เป็นไม้เบสบอลบ้างเพราะว่าเราทุบบ่อยนะ
อืมใช่แล้ว
พวกสายมีดในโหมดที่ว่าเล่นกับเพื่อนมันจะไม่ค่อยได้ออกโลสักเท่าไหร่นะฮะออกแนวเล่นทุบๆกับเพื่อนมากกว่า เนี่ยทุบเงี้ยทุบทุบ ทุบทุบ
ไปทัวร์
หัวแตก
ผมในเท้า
เอาละครับ
ก่อนผมหายใจก่อนโอ้โห หายใจไม่ทันเลยเนี่ย เฮ้ย
อัพ stamina มันจะได้แบบนะคล่องๆตัวนะ
ตัวนี้ไหน ใช่ โอ้หายใจไม่ทัน
ตีขามันตีขามันจะล้ม อุ้ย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 โอ้โหชกชก
อืมอืมเอามีดโหดมา
โอ้ยยังร้อนยังร้อน เฮ้ยมีตัวหนึ่งยืนงงอยู่
ยังนะ
ยืนงง
มือ ตายอะไรทำมา
งง ตีขาแม่งงง งงนี่ขาหักล้มไปซะร้อยตาย ตังทำอะไรครับ
มาแจ็คครับเอ้ยไม่ใช่ท็อปแป๊บ
เอาไปครับ
<laughs> เรียกผิดเรียกว่าแจ็คเลยโอ้
มั่วหมดแล้วนี่แท่นี้อันนี้ด้านหน้า
ครับ
อันนี้มันจะโหดมาก
โอ้ยตรงนี้เราต้องย่องเบาๆครับเงียบๆเงียบๆเดี๋ยวซอมบี้มันจะได้ยินเสียงเท้าเอ้ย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 มันมาแล้วบวกเลยบวก
นี่ไงเท้า
บวกบวกเจอ
ตีขาตีหัวซ้ำนี่
อ่ะ อืมอือหือเตะยับยับ
เรียบร้อยครับผม
ยับ
นะเกมนี้เล่น2คนขึ้นไปมันจะเป็นเกมที่สนุกขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ครับ นะครับ ปึ๊บ
อุ๊ย
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
ไอตัวใหญ่ไอตัวใหญ่เห็นตัวใหญ่ไหม
โอเคเดี๋ยวผมแผนกปลาไหม
ผมได้กุญแจอะไรมาสักอย่างมันวางอยู่ตรงนี้ตัง
ฮะ
กุญแจอะไรไม่รู้วางเลยหยิบมาละ
เก็บเลยครับ เอาละ เฮ้ยผมรู้สึกว่าคุณน่าจะไอ้นี่มากกว่ารีบพังประตูเข้าไป <laughs> ก่อนที่
ได้แล้วครับ
ปิดเลยปิดปิดปิด
ปิดประตู แหม
แหมเราได้ safe house แล้ว
Well, what do we got here?
โอเคนี่ได้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวแม่งเดินมาเปิดประตูเซฟ
เออเอ้ยเอ้ยโหถ้าเปิดได้นี่จบเลยนะเนี่ย
จบเลย นะแล้วก็ <laughs> ตังยังไม่ได้ให้คอนทิปเปิลเฮดตังเลยอ่ะ
เออ
มันให้กันไม่ได้วะ
เออแล้วเอาของผมไปเอามา
มันยังให้กันไม่ได้เลย
อ้าวเหรอ
แหกปากแล้วเข้าไม่ได้ร้องไห้แหกปาก นะ ปากที่เหลือด้วย
เตะเตะ
เยี่ยม
ลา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 
เอาละครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปใช้มีดนะฮะ
ครับเฮ้ยคุณ
วิธีการจัดการตัวใหญ่ที่แบบได้ผลดีนะมันจะเหวี่ยงแขนซัดเราใช่ไหมครับ
ครับ
เราให้เพื่อนคนหนึ่งคอยปาของหลอกให้นะครับ
ครับ
ปาครับปาปั๊บปั๊บ
ครับปาครับปา
ปั๊บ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 
ปาปา
ปาใส่ครับมันจะเสียจังหวะนะฮะเราก็ฟันแขนมันเพื่อนก็ปาอีกครับตอนมันง้างแขน
ปา ปา ปาปาปาอีกปาอีก
เราก็ฟันแขนมัน เราก็ ให้ขาดสักข้างหนึ่งก่อนนะฮะ นี่แน่ขาดแล้วครับข้างหนึ่งเรียบร้อยนะฮะตังระวังตังระวัง
เหลืออีกข้างหนึ่ง
เรียบร้อย
เก็บของเก็บของก่อนเอ้ย อาวุธหมดอาวุธหมดเสร็จครับอย่างนี้ทุบเลยทุบทุบ
ลุมเลยครับลุมเลยแขน
ทุบทุบ
ขาดแล้วง่ายนะฮะมันจะเอาหัว
ลุม
โขกเราอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าเราก็สะดวกกว่านะครับโอเค
ลุมตายครับ เก็บของก่อน
นะฮะของเพื่อนเราก็เก็บไม่ได้นะครับเกมนี้มัน นะ
มันกันเกรียนดี
การเกรียนดีนะฮะ
ใช่
ฟันพืชเลยอันนี้เรียบร้อย เอาไป
โอ้โหหัวหลุดเลยอ่ะโอ้โห
อุ้ย
คนโหด
ข้างหน้าเยอะว่ะ
สองตัวเนี่ย
มีโมโลตอฟจัดไป
เดี๋ยว อู้ ใครมั่ง
ไม่โดนใครทั้งคนเลยไม่โดนเลย
ไม่โดนเลย
นี่อย่างเงี้ยโดน
โอ้ อุ้ยโดน
ไป
โอ้ยนี่มันโดนเลย
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำก่อน
โดนเต็มเต็มเลยอ่ะโอ้โห นี่ไงอาบน้ำแล้วลงน้ำแล้วหายเลยหายร้อน
เรียบร้อย level up การ level up ในเกมนี้นะครับก็จะทำให้
เด่นวูบวาบ
เลือด เพิ่มด้วยนะครับ เลือดจากที่จะหมดนะฮะก็เพิ่มขึ้นได้ด้วย ด้วยการ นะ level up ในเกมนี้โอเค
นะ ใช่ครับ
ไป
เฮ้ยนั่นมัน ท่อแป๊บใครครับ เห็น
อะไรเหรอ
เห็นมีอยู่
เออวะ
ท่อแป๊บเนี่ย
แป๊บพีอะไร
ถ้าคุณไม่เก็บผมเก็บนะฟุต
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เย้ได้ท่อแป๊บใหม่แล้วเฮ้ยลุกอย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก
เอาอีกเครื่อง อะไรอยู่ไหนเนี่ย
นี่
อ๋ออยู่
ตายเตะเตะ <laughs> ยับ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 นี่ยับ
นะฮะ ตัวละครแต่ตัวละครก็จะมีประวัติแตกต่างกันไปนะครับอย่างแซมบีก็เป็นแรปเปอร์นะฮะ
ครับ
อย่างตัวผมโลแกนนะครับก็เป็น
โยโย่อะ
ไอ้นี่เป็นนัก เขาเรียกว่าอะไรอะ quarterback นะครับทีม อเมริกันฟุตบอลนะฮะแต่ว่าเหมือนว่าจะตกอับหรืออะไรสักอย่างนะฮะตอนนี้ก็
โอ้
มาเที่ยวที่นี่นะฮะ ก็มีประวัติแตกต่างกันไปครับแล้วก็
เฮ้ย
เลยมีความสามารถแตกต่างกันด้วยเนาะ
เจอ ประตู12 นาฬิกา คว้างระเบิดไปแล้วปุ้ม คว้างระเบิดอีกอันนึง
พี่ไม่เอาระเบิดแล้ว
อุ๊บ
ขามันเนี่ย
เนี่ยระเบิดอุ้ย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 โดนมันตก
ล้มแล้วดีมากครับ
เนี่ยผมคว้างระเบิดมันแล้วครับเป็นไง
ดีมากดีมาก อีก 18เมตรฮะสตางค์เราจะถึง
เบิดผม
ฝั่งฝันกันแล้ว
เยี่ยม
แยบหน้าบางที อะไรหนาวะ
แยบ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 หงายเลยหงายเลย
ไอ้หลบหมอบไปหมอบไป
หงาย อ่ะ
เกมนี้เจ๋งนะรู้เปล่าสตางค์ไอ้ท่าเตะเนี่ยหลังๆมันจะมีท่าเหยียบหัวด้วยนะ
ใช่เหรอครับ
มันจะแบบกระทืบหัวปุ้มหัวแตกทีเดียวเลย
ว่า อ๋อแต่มันต้อง
อือฮึ
up skill นี่หรือเปล่า
แต่เราต้องเวลหลังๆหน่อย เธอต้องเวลสูงนิดนึงมันจะแบบมีให้เรา
อ๋อ ครับ
โอเค อุ้ยโอ้โห ที่นี่พังกระจายเลยครับ
โอ้สงสัยผีจะโหดมาก
Hit and Run นะฮะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า พอเสร็จแล้วคือต้องวิ่งอ่ะ เฮ้ยไม่แน่นะ
ตาเหลือกไอ้วิ่งจริง
คุณ <laughs> คุณคิดเหมือนผมป่ะ
เดี๋ยวดิ ตามรอยเลือดไปเลยตัง
เฮ้ย
อื้อหือ
สยองแล้วป่ะ
เขี่ยตูดไอ้เฮียนี่ก่อน แม่งลาก <laughs> อดใจไม่ไหวจริงๆนะแบบเวลาแย่พวกเนี้ย โอ้โห แม่งลาก
โอ้ย
โอ้โห ลากเข้าส้วมเลยอะ
คุณคิดว่ามันจะยังไง
แม่งลากไปตุ๋ย <laughs> โคตรอาเบะเลยอะแม่งลากเข้าส้วมไปแล้วดูข้างในเดี๋ยวตัง
เปิดไฟโอ้โห
อื้อหือ เลือดท่วมเลยอะเดี๋ยวเสิร์ช ถังขยะ
Well, what do we got here?
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวผมดูหลังให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห เลือดเต็มอะ
ไปครับตากล้องไปก่อนเลย
Kill the key owner โอ้ ไอตัวใหญ่ครับตัง
ใหญ่มากป่ะครับ
เอ้ย เอ้ย มันติดประตูอยู่ โอกาสนี้แหละ อุ้ย
ปิวโอเคกำลังเสริมมาแล้วกำลังเสริม
ตกถังขี้ให้ตายเลย
ปิวพี่กำลังเสริมก็ปิวครับ
ถอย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 
โอเคแล้วล่อมันออกมาข้างนอกก่อน
ถอยถอยถอย โอเค เห็นไหมในแผนที่มันแบบหัวกะโหลกสีแดงเลยแหละว่าไม่ธรรมดาตัวนี้
เวล7นะ
เอ้า
ถ้ามี
เอาล้ม
ฮะ
เยี่ยมเลยล้ม ล้มไม่ต้องลุกเลยล้มแหม
รวม
ซอมบี้เกมนี้คือถ้าล้มนี่แบบเสร็จเลยนะฮะ
ลง ใช่ครับ
จะโดนส้นตีนจนตายนะฮะ
นี่
ชีวิตน่าสงสาร
เรียบร้อยครับ
โอเค
เจอ
ข้ามไม่ได้เราก็หยิบ กุญแจไปนะครับ อือฮึ
แอร์ไหนอ่ะอ๋อคุณอยู่ไปแล้ว
ที่ตัวมันนะฮะ ตาม quest
นี่เราก็มีไม้กากๆอยู่หนึ่งของผมนะ
ไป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 
<laughs> ถือไม้
<laughs> Boomstick นะฮะ ปิดไฟก่อน ประหยัดไฟนะฮะ
ครับประหยัดไฟช่วยชาติ
เอาละ มีอะไรบ้าง
เออไฟมันมีหมดด้วยนี่
ใช่ไง เราต้องประหยัดไว้หน่อย เอาใช้แบบจำเป็นนะ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
แบบเปิดทิ้งเงี้ย พอเข้าจุดมืดปั๊บ ดับเลย
หมดเลย <laughs> ไม่เหลืออะไรเลย
เฮ้ยลุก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  อย่าลุกได้ไหม
อย่าลุกอย่าลุก
ซอมบี้เกมนี้ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตอนลุกมันจะแบบ เราจะเห็นว่าแบบบางทีมันโดนกัดมันน็อกอยู่ มันค่อยๆ กลายร่างค่อยๆลุกขึ้นมานะ
ลุก
เราก็แบบ หยุดมันได้ทันนะครับ
มันเกม อื่นแม่งพุ่งเลย
เกมนี้ก็พุ่งนะฮะ ไอตัวนี้มีมีดด้วยระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แดกส้นตีนซะก่อน
ถีบ
ตีขาแม่งล้มเท่านั้นแหละ
ถีบหน้าออก ถีบ ล้ม
เรียบร้อยนะฮะ
ก็สวยก็สวยลงก็สวย
เกม นะฮะก็
ผมเก็บมีดแล้วนะครับ
มีเรื่องก็เหมือนกัน มีเรื่องก็อย่าให้ล้มนะครับ
ใช่ครับ ถ้าล้มแล้วเราจะโดนหนัก
ไม่ได้ไม่ได้ ล้มแล้วมันจะมาทุกทิศทุกทาง นี่นะฮะ ตัวอย่างส้นตีนก่อนมือตีขาล้ม
อืมถีบไปอีกถีบไปอีก
เรียบร้อย แตก
กระทืบปั๊ม
หัวแตกนะฮะ โอเค
ถีบตูด
เอ๊ะ เดี๋ยวเราต้องไปทางไหนเนี่ย
ไม่รู้เอ้ยเรามาผิดทางอะ
อ๋อนี่รีเทิร์นดูทางนั้นโอเคได้เลยได้เลย
ฝึกว่ามันต้องไปทางนู้น
โอเคโอเคโอเค
ทางไหนครับโอ้คุณกระโดดข้ามไปเลยเหรอ โอเค ชาร์จ energy หน่อยนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเกิดเรื่องตอนไหน
อู้ ได้ครับเราต้องระวังตัวนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ ว่าเดี๋ยว energy หมดแล้วจะวิ่ง
อย่า วิ่งสะเกี้ยงนะครับ วิ่งแบบหมดหลอดแล้วก็ไปเจอไม่ได้เสี่ยงเสี่ยง
ใช่เลย
นะครับแซมบีเป็นไงบ้าง
เราเข้าบ้านกันก่อนไหม
ตีขาแป๊บนึงครับ โอ้ยตีขาล้มนี่เป็นอะไรที่ฮามากสุดยอด
เอออะไรอะไร
ตัววิ่งตัววิ่งครับตัววิ่งไอพวก runner หลับ runner แม่งถืออะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เหล็ก อีก24 เมตรครับ
โอ้เลย
จะจบ quest แล้วนะฮะ มันครับเกมนี้มันนะฮะ นี่
ครับ
เป็นอะไร เป็น quest ย่อยนะครับ ไม่ใช่ quest หลักเนาะ เป็น quest เล็กๆนะครับว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะ
อ่า ใช่เลย
เราจะมาถ่าย quest หลักกันแล้วกันเนาะ จะได้แบบนานๆกว่านี้ มันๆกว่านี้หน่อย โอเคแล้วก็
ใช่
ส่ง
Let's keep moving, amigos.
quest
Keep moving amigo ไขกุญแจเข้าไปด้านในนะครับ
อะไร
อันนี้เราก็ต้องตามหานะครับ หา safe นะฮะ เพราะเรารู้ว่าแถวนี้คือมันแบบ ตามภารกิจนี้ก็คือ เราจะมา
เฮ้ย
ขโมยเซฟ
อะไรอ่ะดูดิหา safe มาเจอแล้ว
เจอเลยเหรอ เอาเปิดเต่าเจอเลยนะฮะ
ครับ
ดีมากครับ
เอาก็ผมไม่รู้ว่าผมเห็นมันเขียนอยู่ก็เลยลองกด F ดู
เยี่ยม
โอเค
นะฮะ เราก็
ครับเก็บตังค์
รับตังค์จากไอ้นี่นะฮะ
Amigos, can you help me?
นี่เราก็รับ quest ต่อไป
I'll give her a shot.
ขอตังค์หน่อยโอเค
Gracias.
เยี่ยม
อะไรอ่ะ quest อะไรอ่ะ อ้าว หน้าที่เราคือคุ้มกันมันเหรอ
เก็บ ฮะ
โอเค โอเค เราต้องคุ้มกันไอ้เบื้องนี่
ไปไหนอ่ะ คุ้มกันนะครับโอเค
ลาปิโด อะไรของแม่งก็ไม่รู้ ตามไป เอา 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 นะฮะเป็น quest ต่อเนื่องนะครับ
เดี๋ยวผมดูของ
quest นี้จบ มี quest นี้ต่อ เอาก็ทำให้เขามันหน่อย
อืม คุ้มกันเลยเนี่ย
ไอตัววิ่ง
โอเคเดี๋ยว
เสียงตัววิ่งมันมาแล้วอะ
ลง ผมลงไปตีน้ำเลย ตาย
ระวัง ตังระวัง
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัววิ่ง ตัววิ่งลงไปหาอีกตัวอ่ะ
ไหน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 
นี่เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ ที่อยู่ในน้ำเนี่ย วิ่งข้างๆ
แบะแบะแบะเจอตีนก่อนเลยครับจัดเท้าให้เลย
เราก็ยืนให้กำลังใจสตังค์อยู่ตรงนี้นะ ซอมบี้ในเกมนี้จมน้ำได้ด้วยนะครับ โอ้โห แม่งซีเรียสจริงนะ คือถ้าเราสู้ๆกับมันแล้วหัวซอมบี้แม่งจุ่มน้ำใช่ไหมฮะ มันก็จะลดไปเรื่อยๆด้วยนะฮะ โดนไฟฟ้าช็อตก็ได้เกมนี้ ไฟไหม้ก็ได้นะฮะ
ใช่
โอ้โห ดูแบบ นะ ไม่เลวกันเลยทีเดียวนะครับ เกมนี้ใช้ได้ใช้ได้ แดกตีนซะ โอ้โห
โอ้โห
ตกเลย ลื่นเลย ลื่น ลื่น ลื่นตะไคร่เลยนี่นะ
อืมแต่ใคร
โอ้โอ้ เออ ตะไคร่อีกแล้ว ตะไคร่ อ่ะ ไป ไป ปีนขึ้นไป
ไหนครับเอ้าแล้วเขาไปไหนแล้วอะ
ไปคุ้มกันเขาก่อน เดี๋ยวเขาหายไปจาก
โอ้
การคำนวณของเรา
จะรีบไปไหนครับเนี่ย โคตรรีบเลยอะ เดี๋ยวก่อนตัวนู้นตัวนู้นครับ เอ้ยแมวเนี่ยหา energy drink
อือฮึ โอ้เลือดผมครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
รู้สึกว่า
ให้ตายสิ
เหรอโอ้ระวังนะครับ
ไม่แกะ ไม่แกะ
ฟันเลย
แหวก แหวก
ทีบอลทีบ
ตีขาล้ม ดีมาก ตาย
ทีบครับทีบเปิดฉาก
นะฮะเราเถื่อนมากครับ เกมนี้แม่งโหดกว่าแมนฮันอีกนะครับ จะชายจะหญิงจะเด็กแม่งตีเตะดิ้นหมดอะฮะ ตีล้มล้มไม่ว่าแม่งตีซ้ำอีกโคตรเถื่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยลุกอ่ะลุกลุกอย่าลุกอย่าลุกครับ
ลุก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 เงี้ย
เห็น รัวตายแล้วครับตายแล้ว
เถื่อนนะอ๋อตายแล้วโอเค
โอเคครับ
เราต้องไม่ซ้ำศพนะครับเกมนี้แบบตายแล้วเราต้องไม่แบบไม่โหดร้ายกับมันนะฮะ
ครับ อ่า
เป็นการกระทำที่ไม่ดีต่อเยาวชนเราต้อง save ไปบ้างนะครับโอเค
ครับ เราต้องเป็นแบบอย่างที่ดี
นะครับ โอเคเป็น exam นะตัวอย่างที่ดีโอเค หน้าที่เราคือเอามันมาส่งที่นี่นี่เองอ๋อ
อ๋อพามันมาคนแรกเลยนะเนี่ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ผมเป็นคนแรกเลยที่เราพามาเนี่ย
โอ้โห ใช
คงจะเป็นคนเดียวด้วยมั้งอ้าวโอ้
่ คนเดียวเลยเหรอปั๊ปปิโด
energy กินส้มกินส้ม
อะไร
อ๋อหมดแล้วอร่อย
กำ
energy
ไม่มีเลย Energy Energy
เดี๋ยวไปกินข้างในก็ได้ข้างในก็มีตังค์
ล่ะ
พามันมาส่งเร็วๆเดี๋ยวเดินให้เร็วๆหน่อย
ถีบตูดถีบ <laughs> เอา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 มองหน้าด้วยมองหน้า
ถีบตูดถีบตูด มองหน้า ขอบคุณมากครับโอ้ยโอ้มันให้ปืน
มองหน้า อู้อู้อู้ให้ปืน
ได้ปืนปะได้ปืนปะ
เฮ้ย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 ปืนปืน
ตังได้ปืนมาปะ
เนี่ยกำลังเก็บอ่ะมันเก็บไม่ได้อ่ะ
ช่องเต็มเหรอ
เวล10กำ
เก็บไปเลยเก็บไปเลยโอ้ยได้ปืนด้วยอ่ะ
เก็บไม่ได้ ไม่ผมไม่ได้อ่ะ
โอ้ยกระสุนตั้ง 30 นัดอ่ะโอ้โห
เฮ้ยเก็บไม่ได้เก็บไงอ่ะ
โอ้ยิงอะโอ้โหคราวนี้มีปืนแล้วกลางแล้วกลางแล้วมีปืนกลางแล้ว
กลางอะกลางเดี๋ยวก่อน
กดเลยกด F J
ผมไม่นี้ไม่ได้
ไป drop ของก็ได้ drop พวก boomstick เธออุ้ย
ดรอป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 
drop ของโหด
ฮะเอาไปเลยเอาไปเลย <laughs> น
โอ้โหมันเอาไปมาผมมาเก็บของสตังค์ได้ด้วยนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวถ้าผมเก็บของสตังค์ได้แสดงว่าสตังค์ก็เก็บ
ี่ได้ปืนแล้ว อ่าได้
ของที่เป็นเฮดได้ดิใช่ปะ
น่าจะได้นะ
ทิ้งไงวะ
เดี๋ยว
นี่แน่เอาไปเลย
อ่างั้นเอางั้นเอาอันนี้ของผมไป
อะไรอะไร โยนมาโยนมา
อยู่ไหนอันนี้มั้ง
กด backspace มันจะเคลี้ยงออกมา
ปุ่ม ของโหดเหมือนกัน
โอ้ โถ
ของหลอก โอ้โอ้โหเป็น <laughs> นี่เป็นกงจักรหมุนเลย
มันเลยมันเลยกงจักรหมุนหมุน เก็บของที่ประเทศไปแล้วนะครับแซมบีฮะเหมาะกับพวกอุปกรณ์ทุบๆมากที่สุดส่วนตัวผมนะครับจะเหมาะกับอุปกรณ์ขว้างที่สุดนะฮะ
จักรหมุน
แล้วก็ผู้หญิงกระโปรงแดงเนาะเหมาะกับอุปกรณ์สับๆที่สุดนะฮะส่วนคุณผู้หญิงดำๆอีกคนหนึ่งในเกมนี้ก็เป็นอุปกรณ์ยิง
นี่ ครับ ไม่ผมไม่ใช้ไม่ได้
ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนโอเคนะเราก็จบ
เยี่ยม
quest นี้กันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับ ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย